สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทางช่องซีบีครับ มาแล้วซีบีมาแล้วครับพี่น้องครับ
เมื่อคืนนี่แม่เสียบีภาพเบิ่งหยังแบบเขารับบ่ได้
บ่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 
ของเนี่ยผมอ้าว
เมื่อไหร่แก้วเนี่ย
ไม่หยังไม่หยัง
เมื่อไหร่แก้ว
พอเพื่อนหยัง
ผมไม่หยัง
พอเพื่อนหยัง
เสียบี้เขาท่าได้ล่ะ
เออ
เออกับผมมีหยังได้ล่ะ
เออ
กับคนดีได้ล่ะ
เออ
บ่ได้นั่นนะฮะครอบครัวล่ะเสียบี้กับผมมีหยังได้ล่ะ
เออ
โพดโพดนี่ทั้งใหญ่ทั้งหยังโพดเจ้าเป็นหยังกลุ่ม
หกร้อยซีซีพุ่นเนาะ
โพดโพด
ฮะ
มอเตอร์ไซค์
แมนสองคันพุ่น
แปะสติ๊กเกอร์ได้ป่ะ
แปะสติ๊กเกอร์ได้พุ่นแล้ว
เสียมาเขาหาปลา
ใส่
เอาเขาไปหาปลามาเลยดิ
โอ้ย
ข้าวขันทอเสียดายหมดแล้วขันทอขันทอ
บรรยากาศด้านหน้าเวทีครับพี่น้องครับมามาพี่น้องลั่น บินครับ รานบิน เครือสหพัฒน์แหลมฉบังแล้วครับ มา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 คืนนี้งานยิ่งใหญ่พี่น้องเอ้ยลานเรือบินครับหน้าเวทีกันเซ็ตซับเรียบร้อยทุกแผนกครับ มีแต่นั่งพักผ่อนเจ้านี่
ผมเป็นก็ยังตะคิวแล้วน้องคือเหยียดขาตึงเราก็ได้
บรรยากาศวันนี้คืนสุดท้ายนะครับ ของการจัดงานนะครับนี่ถ่ายอยู่ด้านบนนะครับ พี่น้องครับ ถ่ายอยู่บนเวทีนะครับให้เห็นพี่น้องให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศครับ หน้างานก็มีบูธขายสินค้าหน้างาน มามาครับ มาเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก่อนเดินทาง รับตลาดกิมซ่ารังสิตแล้วก็สิเดินทางกลับอีสานนะครับ มื้อนี้นะครับ โซนชลบุรีเป็นมื้อสุดท้ายนะครับ มื้ออื่นพ้อกันอยู่ตลาดกิมซ่ารังสิตก่อนเดินทางบ้านมีครับพี่น้องครับ จากนั้นก็เดินทางไปพุ่นละครับ ปากช่องนะครับ แล้วก็นั่งเสมอยมอมแม่แม่อังซี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศทีมงานประดับ ขึ้นจอเรียบร้อย เมื่อคืนสุดยอดเนาะ มาสั่งรถเสียงแค่รอบเดียว จารย์แบงค์ตั๊ว เพิ่นคุมเสียงเมื่อคืนนี่ ได้ใจแฟนคลับ เอฟ ซี คัก จารย์แบงค์ครับ มือมิกสาวน้อย
ยังไม่เช้า
เสี่ยแบงค์ครับนี่ครับ เสี่ยแบงค์
ไอ้ชุบไอ้ชุบแล้วมันสิลอก
ฮะ
ไอ้ชุบแล้วมันสิลอก
มาว่า เสี่ยแบงค์ครับ
กัดมึงดู
ธรรมดาที่ไหน มือมิกสาวน้อย บ่ธรรมดาเลยครับ ผู้สาวมานั่งเฝ้าด้วยเมื่อคืนนี่
ไปชุบเลยเด้อ ชุบนะ
ผู้สาวถึงขั้นมานั่งเฝ้าเพิ่นพุ้นตั๊ว เพิ่นมิก เฮ้ย บ่ธรรมดา
จักครึ่ง จักครึ่งยังอยู่
เอาแม่ เสียงแม่ ลุกตุบตับ
จักครึ่งยังอยู่ แต่
ฮะ
จักครึ่งหนึ่งยังอยู่
เท่าไหร่แล้ว
ห้าโมงแล้ว
ห้าโมงครึ่งก็
จักห้าโมงครึ่งยังอยู่
ห้าโมงครึ่งบ่
ว่ามันจะตาตะเวนหัวมันปั่น ปั่นไฟ มันปั่นน้ำมันถิ่มเลย
ปั่นถิ่มจั่งใด เขาก็บอกว่าเริ่มหกโมงบ่แม่นบ่
ก็เริ่มหกโมงอะ ว่ามันปั่นตะเวนพู้น
อ๋อ ปั่นห้า ห้าโมงครึ่ง
ตะเวนนั่นไฟ
มันสิเป็นหยัง ปั๊มน้ำมันอยู่ไกลแค่นี้แหม
เติมบ่ได้
คือจั่งว่าเติมบ่ได้
เอ้า เติมได้สิ แต่พีที
อืม เติมบ่ เติมบ่ได้ติ เป๊ะเด้ เป๊ะเด้ เพราะว่าช่างไฟเขาสิเบิ่งไฟอีก
เป๊ะเนี่ย ห้ามเกินนะ
ห้ามเกินนะ
บอสบอกว่า
มา มาพี่น้อง มา มาเป็นกำลังใจให้กับคาราวานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ โอ้ย มื้อนี้บ่มีเอ็มร้อยเปิดฝาเว้ย
บ่มีก็เปิดก็จนเมียจนเบิดแพ็คหนึ่งอะ
เตี้ย
สามเครื่อง
โอ้ย บ่ได้เลขคู่เลขคี่เลยวะ
ฮะ ไอ้เบียร์ ไอ้เบียร์ อยาก อยากได้ ได้คู่ได้คี่ไปเอาไหม
มาแม่ ได้คู่ได้คี่ไหม
โดดลงทางประตูรถไป
เอาแม่ คู่คี่ไหม
บ่ บ่ ผมเซาเล่นแล้ว ผมได้หลายแล้ว
ส่ง ส่งคือ เออ ส่งคือว่าได้หลาย โอ้ย หาเว้าหลาย หาเว้าหลาย บ่เชื่อดอก จารย์เปียก ตั๋วมาอีกก็บ่เชื่อดอก อื้อ ได้หยังกินน่ะ พี่น้อง โอ้ กับข้าวครัวมื้อนี้
มันเปิดวางข้างอันนี้
กับข้าวครัวมื้อนี้สุดยอด ตัวนี้ต้ม
แซ่บ
แซ่บ
ไปเลยว่าไกล
หมู
ไปตก
รวมมิตร รวมมิตร
ต้มแซ่บหมูตัวนี้
ต้มแซ่บหมู รวมมิตร
เออ
ยืนอยู่มุม
เดี๋ยวสิไปเบิ่งยามครัวอยู่ ครัวสาวน้อย มื้อนี้ต้มแซ่บหมู เมนูเด็ด
ยืนข้างหน้า
ป้าเพิ่นมาหาจารย์เปียกว่านั่น จารย์เปียกอยู่ข้างเทิงเด้อครับ สิขอถ่ายรูปกับอาจารย์เปียกอยู่ข้างเทิงครับ ครับ อาจารย์เปียกนี่แหละครับ อยู่ข้างเทิงครับ เออ ถ้าสิขอถ่ายรูปกับอาจารย์เปียกกับพี่ละ
เปียกไปแล้วตอนนี้
เออ เปียกจนเปื่อย อาจารย์เปียกจนเปื่อยซุมื้อนี้ เอาปิดคลิปไปนะ พอแล้ว ปิดคลิปปิดคลิปจานเปียก
ทุกมื้อนี้ผมเว้าบ่ออกแล้วครับ
เป็นหยังก็ว่าว่าว่าบ่ออก
เมื่อย
มันเมื่อยหม่องใด
โอ้แดดนะ
โอ้ย
มื้อนี้มันแดดไกลอีหลีดิ
แดดอยู่ไสอยู่นี่
ครับจากคลิปหน้าสิมีต่อบ่บุ
เออ
คลิปนี้มาซ้ำนี้ครับคลิปหน้าจะมีต่อบ่บุ
เอาเอาอาจารย์ ลูกพี่
ครับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้อง
ครับ
คลิปหน้าพ้อกันไหม
ครับ
จากผมสิทายบ่ได้ทายครับ
เออ
ครับ สวัสดีครับ
<laughs> จวดวะ
จวด
เออจวดวะจวดวะ
จวดครับ
เออใช่
มาต้องสิ
ฮะ
เบียร์ร้านเบียร์ไหม
มันหมานนะ
เออเออหมันหมันกับหมัน
เออจิจ้า
ฮะเออหมันกับหมันกันนะเอานี่นะครับบรรยากาศด้านหน้าเวทีด้านหลังเวทีกับพุ่นแล้วครับ สถานที่จอดรถกว้างขวางครับลานเรือบิน ฝ่ากมาเด้อพี่น้องเด้อมาเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเรานะครับ นี่ด้านหลังเวทีเลยแหละครับ ด้านหลังเวทีสาวน้อยนะครับ เอาคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปบุกครัวคลิปนี้เฮาบุกบนเวทีหลังเวทีแล้ว บรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นครับบัดนี้คลิปหน้าบัดนี้พาไปบุกครัวก่อน ครัวมื้อนี้ได้หยังกินนะครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้สักนิดพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ